สวัสดีครับ ผมแบมแบม ก็อตเซเว่นนะครับผม ทุกๆคนครับ ในที่สุดนะครับผมในรอบ สอง ปีนะครับ ผมเนี่ย จะได้โชว์ให้กับทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผม ในงาน Mono ยี่สิบเก้า พัทยา Countdown Concert สองพันยี่สิบสอง นะครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่พัทยานะครับผมแล้วก็ยังมีไลฟ์นะครับผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง Broadcast Mono ยี่สิบเก้า ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาไม่ได้นะครับ ก็ งานนี้นะผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยจัดเต็ม มากๆมากๆเลยนะผมแถมยังมีเซอร์ไพรส์อีกหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมและเอาจริงผมไม่ได้โชว์ ให้กับทุกคนเนี่ยดูมา นานกว่า สอง ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับผมยังไงเราเจอกันเร็วๆนี้ที่พัทยานะครับ สวัสดีครับ
ซ้อมมาประมาณตั้งแต่ต้นต้นปีซ้อมที่วงนี่ซ้อมกันมาว่าเตรียมเต็มที่แล้วแต่เราก็ยังหวั่นว่าเอ๊ะมันเมื่อครั้งที่แล้วก็มาตรการก็ไม่สามารถจะต้องพอโรคระบาดเยอะมันก็ต้องต้องงดไปแต่ปีนี้ก็ฟังท่านนายกพูดแล้วก็ รู้สึกมั่นใจกันทุกฝ่ายตัวศิลปินเองก็แน่นอนว่าต้อง ตรวจเทสกันให้ให้ทุกคนครบคนดูก็มาก็ต้องตรวจเหมือนกันทีมงานทุกคนตรวจหมด พอเข้าไปอยู่ข้างในก็เรียกว่าทุกคนก็เจอความสุขที่ปลอดภัย แต่อันนี้สำคัญเพราะว่าที่ผมพูดไปตะกี้ก็คือ
ใช่
คือถ้าภาพของพัทยาออกไปแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีผมว่า ต่างๆมันกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ประเทศเราก็จะได้จะได้เปิดได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ใช่ไหมฮะ เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยไหมฮะ ให้ดูดูเงียบๆนะ <laughs> ก็ผมผมว่าทุกคนเตรียมพร้อมต้องเตรียมพร้อมมากนะครับก็ ต้องต้องสนุกแน่สนุกแน่นอนครับพี่วิทย์มีอะไรเสริมไหม
พี่พีฮะเป็นไงบ้างฮะ
ครับ <chuckles> มีก็คงจะเป็นส่วนของเซอร์ไพรส์มีของพี่โป่งด้วยนะครับแต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรนะครับใช่ใช่มีด้วยแล้วก็มีส่วนของ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อครับ
Music Identity ที่เป็นโชว์น้องๆทุกวงทุกๆคนทุกศิลปินนะครับ
อืม
ก็พวกเราก็เตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงเวทีคิดถึงการแสดงคิดถึงการร้องเพลง นะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้เจอกับทุกคนให้หายคิดถึงครับ
เป็น line up ศิลปินเยอะมากนะพี่พีครั้งนี้จะ
ครับ
โอ้เพียบเลย
สนุกครบรสมันแค่ไหนฮะ
เนี่ย
โอ้โหครบครบทุกรสนะครับบอกได้เลยครับ โดยเฉพาะช่วงถ่ายทอดสดเป็นต้นไปนะครับบอกเลย
เรียกว่าอัดแน่น จะมีแบมแบมมาด้วย
อ๋อใช่ครับเรามีศิลปิน
เป็นไงฮะสำหรับ
ระดับอินเตอร์นะครับก็คือแบมแบมนะครับ เป็นยังไงล่ะครับผมเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนต้องแบบตั้งตาอยู่แล้วว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับเมื่อกี้เปิดออกมา
อืม เออแฟแฟนเขาต้องตื่นเต้นแน่นะ
อ่า โทรศัพท์มาไม่หยุดเลยครับยังรับไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ <chuckles> คงโทรมาเช็คกันว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอ่าฮะ
<laughs> เออเออจริงหรือเปล่าอ่า ก็ยืนยันไปว่าจริงโอเคครับ
ยืนยันว่าจริงครับ
เรียกได้ว่างานนี้อัดแน่นทุกรสทุกแนวเพลงที่จะขึ้นมาโชว์
อัดอัดแน่นครับ
อัดแน่น
ให้พี่โป่ง
ที่ ที่ที่ใช้คำบนเวทีก็แบบเกินเบอร์เกินเบอร์
เกินเบอร์อ่า
สนุกสนุกเกินเบอร์
ลูกสาวขึ้นมาแจมด้วยไหมน้องเรนยังไงฮะ
คะแจมไหมคะแจมไหมคุณพ่อ
ลูกสาวเอาลูกสาวแล้วโอเคครับแจมแจมด้วยครับ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ด้วยกันครับด้วยกันครับ
อ่าน้องๆเป็นไงบ้างคะที่คราวนี้จะ
อ่าเป็นไง
ร่วม งานคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะก็จริงๆพวกเรา Music Identity ก็ตื่นเต้นมากค่ะจริงๆทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันเยอะมากเลยเนาะ <laughs> ซ้อมกันแทบจะทุกวันเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็คือเราก็ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตกันมานานแล้วนะคะก็รับรองว่าโชว์ครั้งนี้ของพวกเราเนี่ยก็เต็มรูปแบบแน่นอนค่ะใช่
น้องๆท่านอื่นเป็นไงบ้างคะ ครับด้านนู้นก็ครับเป็นไงบ้างคะ จะรู้สึกตื่นเต้นไหมฮะกับการที่กลับมาครั้งนี้ของ
ค่ะก็ตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะพวกเราก็เลยต้องพยายามฝึกฝนทุกวันนะคะเพื่อให้ผลงานบนเวทีเนี่ยออกมาดีที่สุดแล้วก็ให้ความสุขแก่ทุกคนให้มากที่สุดค่ะ
สุดท้ายฮะฝากฮะเชิญชวนแฟนๆมาร่วมงาน โมโนพัทยาเขาดาวน์
อืม
พี่พงษ์เลยครับ
อ๋อผมโอเค
ครับ
ก็
การันตี
ต้องมาแล้วครับเพราะว่าเราห่างหายกันไปการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ห่างหายกันไปสองปีนะครับคืออยากจะบอกว่าใครที่สามารถเดินทางมาได้นะครับก็อยากให้มาที่ที่พัทยานะครับก็ มีมาตรการที่พวกเราเทสก่อนแล้วทุกคนก็ปลอดภัยแต่ถ้าใครมาไม่ได้จริงๆก็สามารถติดตามชมได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมทางโมโนทเวนตี้ไนน์
ทำงานที่นายครับ
มีอะไรมีอะไรโมโนทเวนตี้ไนน์
อ่ามีทางอ่าเพจนะครับ
อ่าเนี่ย
คิกะทีวีนะครับ Music Station นะครับดูทางนั้นก็ได้นะครับ
อ่า ก็บอกว่าก็สนุกสนานอย่างปลอดภัยขอยืนยันแบบนี้เลยนะการันตีกันอย่างนี้ก็อยากให้ชวนแต่อยากอยากให้มานะ
ถูกต้องครับ
ก็ฝากพวกเราสื่อมวลชนช่วยช่วยกันนะครับก็ประชาสัมพันธ์ไป ให้มาสนุกกันที่พัทยาเคาท์ดาวน์